Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We're so glad you've joined us today.
วันนี้เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่คุณกลับมาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันกับเรา
Yesterday we started talking about the 5 purposes of your life according to the scriptures.
เพราะเมื่อวานนี้เราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของจุดประสงค์ของพระเจ้าที่มีอยู่ด้วยกัน5ด้านในชีวิตของคุณนะครับ
Well, first let's read the key text.
แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้เรามาอ่านในข้อพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ด้วยกันก่อนนะครับ
In Romans 8:28 it says,
ในโรมนะครับบทที่8ข้อ28ได้บอกว่า
And we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose.
เพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเลือกตามพระประสงค์ของพระองค์
So this scripture reveals to us that each one of us are called according to His purpose.
ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เปิดเผยให้เราเห็นว่าเราทุกคนถูกเรียกมาตามจุดประสงค์ของพระเจ้า นะครับ
So it means that when we discover His purpose for our life,
นั่นหมายความว่าเมื่อเราเองได้ค้นพบจุดประสงค์ของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา
that's the true experience of abundant life.
นั่นก็คือประสบการณ์ที่แท้จริงของชีวิตนิรันดร์และก็ชีวิตที่ครบบริบูรณ์
You know, we might have heard about successful people
เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วตัดสินใจฆ่าตัว
taking their own life.
ตาย
And sometimes it confuses us whenever we hear these things in the news.
และบางครั้งเมื่อเราได้ยินข่าวอะไรแบบนี้เราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาตัดสินใจทำแบบนั้น
We think that they're at the height of their abundant life.
เพราะว่าเรามองดูชีวิตของเขาเราคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยนะ
They have all the money they need.
เขาก็มีเงินที่เขาต้องการ
They have the fame, they have the success.
เขามีความสำเร็จมีชื่อเสียง
They have all the luxuries of life.
เขาก็มีความสะดวกสบายในชีวิตมากมาย
Why in the <laughs> world would they take their own life?
และทำไมเขาถึงตัดสินใจฆ่าตัวตายล่ะ
You see, this is the proof that is even, mentioned in the book of Ecclesiastes.
คือตรงนี้เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ให้เห็นว่ามีการเอ่ยถึงแบบนี้แล้วนะครับในหนังสือปัญญา จารย์
That without God, everything in the earth is meaningless.
ถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็อนิจจังนะครับมันคือไร้ความหมายจริง
We can have success,
ๆเราอาจจะประสบความสำเร็จ
but if we don't know God's purpose,
แต่ถ้าเราไม่รู้จักจุดประสงค์ของ พระเจ้า
life will still be empty.
ชีวิตของเราก็ยังจะรู้สึกว่างเปล่า อยู่ดี
We can have, all the fame. People may know us.
เราอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังผู้คนอาจจะรู้จักเรา มากมาย
But if we don't know God's purpose,
แต่ถ้าเราเองไม่รู้จักจุดประสงค์ของพระเจ้า
life will still be empty.
ชีวิตของเราก็ยังจะคงว่างเปล่าอยู่ดี
Friends, we need to discover
เพื่อนๆทุกคนครับเราจำเป็นจะต้องรู้นะ ครับ
that we have been called according to God's purpose.
ว่าเราถูกเรียกมาตามพระประสงค์ของพระเจ้า
And walking in that purpose
แล้วการดำเนินชีวิตในจุดประสงค์นี้
is the very essence of a fruitful and meaningful life.
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเห็นชีวิตของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความหมายที่ดีแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริง
If you're constantly bored in your life,
ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนี่มันน่าเบื่อ
it means that you have not discovered God's <laughs> purpose for your life.
นั่นหมายความว่าคุณเองยังไม่ได้ค้นพบกับจุดประสงค์ของชีวิตที่พระเจ้าได้วางไว้ให้นะครับ
If you don't wake up with something to look forward to,
ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่
if you don't have excitement in your heart,
หรือคุณเองไม่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นในจิตใจ
it means that you don't know God's purpose for your life.
นั่นหมายความว่าคุณเองยังไม่รู้จักจุดประสงค์ของพระเจ้าที่มีในชีวิตของ คุณ
So it's so important.
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ
Yesterday, we talked about the first purpose of God for your life,
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดเกี่ยวกับจุดประสงค์แรกที่พระเจ้ามีให้กับชีวิตของคุณนะ ครับ
which is that God's purpose for your life is to be His beloved child and experience His love every day.
จุดประสงค์แรกสำหรับชีวิตของคุณก็คือพระเจ้าอยากจะให้คุณได้รับความรักจากพระองค์ทุกวันแล้วก็รู้ว่าคุณเป็นลูกที่รักของพระเจ้า
Until you know God's love for you,
ถ้าคุณยังไม่รู้จักกับความรักที่พระเจ้ามีให้ คุณ
then you don't know your life's purpose.
แสดงว่าคุณก็ยังไม่รู้จักจุดประสงค์ของชีวิตในด้าน นี้
To live every day knowing God loves you
การที่เราดำเนินชีวิตอยู่ทุกๆวันด้วยความรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยรักฉัน
is to live in the purpose of God.
นั่นก็เท่ากับเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้าแล้ว
Because God, who is love,
เพราะพระเจ้าซึ่งเป็นความรัก
created you to be loved.
พระองค์สร้างคุณขึ้นมาเพื่อที่พระองค์จะได้รัก คุณ
And that's God's purpose for you.
และนั่นก็คือจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคุณนะครับ
All right, the second purpose of God for your life
และจุดประสงค์อันที่สองนะครับสำหรับที่เป็นจุดประสงค์ที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิตของคุณ
is to know and walk with God.
คือการที่คุณจะได้รู้จักพระเจ้าและดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์
To know and walk with God.
การที่คุณจะได้รู้จักกับพระเจ้าและดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์
Most people, when we talk about purpose,
คนส่วนมากนะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของจุด ประสงค์
they will first talk about what they need to do in life.
ก่อนอื่นเขาก็จะพูดถึงสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทำในชีวิตนี้
What job to take, what career to follow.
ว่าเขาควรจะทำงานอะไรเลือกทำงานอาชีพไหน
But actually, purpose begins with God.
แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่พระเจ้านะ ครับ
It does not begin with what we need to do.
ไม่ได้เริ่มต้นจากงานหรือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก่อน
Purpose begins with knowing and walking with God.
จุดประสงค์นั้นเริ่มต้นจากการที่เราได้รู้จักพระเจ้าและดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์
Purpose begins in your spiritual life.
และจุดประสงค์นั้นก็เริ่มต้นในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของคุณ
And until you know your spiritual life,
แต่ถ้าคุณยังไม่รู้จักกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของตัว เอง
you will never find the purpose of God in other areas.
คุณก็จะไม่มีทางได้พบกับจุดประสงค์ของพระเจ้าในด้านอื่นๆด้วย
So God's purpose for your life
จุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณนะครับ
is to know and walk with Him.
คือการที่เราเองได้รู้จักพระองค์และดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์
And it's so Sad that many people are not convinced by this truth.
มันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะคะว่าหลายๆคนเองไม่ค่อยมั่นใจกับความจริง นี้
And they try to discover the meaningful life outside of relationship with God.
และเขาก็พยายามที่จะค้นหาชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายที่ดีหรือประสบความสำเร็จนอกพระเจ้านะ ครับ
But God created us
แต่พระเจ้าเองเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้น มา
to know Him and to walk with Him every single day.
เพื่อจะให้เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับพระองค์ทุกวัน แล้วก็ใช้ชีวิตกับพระองค์ทุกวัน
When you take this mindset
เมื่อคุณเองได้เปิดใจรับเอาในความคิด นี้
that knowing and walking with God is the purpose of my life,
ว่าการได้รู้จักพระเจ้าและดำเนินชีวิตกับพระองค์มันคือจุดประสงค์ที่สูงสุดในชีวิตของฉัน ละ
then you will pursue Him first.
แล้วคุณเองก็จะเลือกที่จะแสวงหาพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใด
And the other purposes of your life
และจุดประสงค์อื่นๆอีกสำหรับชีวิตของ คุณ
will be discovered and experienced in that process.
เราก็จะได้รับประสบการณ์และเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในขั้นตอนที่เราเองได้ทำความรู้จักหรือดำเนินชีวิตร่วมกับพระเจ้า
In John 17 verse 3 it says,
ในยอห์นนะคะบทที่ 17 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า
And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent.
และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว แล้วรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงใช้มา
Most Christians believe
คริสเตียนส่วนมากเชื่อแบบนี้นะครับ
that eternal life is only about escaping hell and going to heaven.
ว่าชีวิตนิรันดร์เนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราไม่ต้องตกนรกแล้ว และตอนนี้เราได้ไปสวรรค์
And that's wonderful, that's true.
อันนั้นก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่วิเศษมาก ด้วย
But notice here it says eternal life, the main purpose of eternal life is to know God.
แต่ให้เราดูนะครับในข้อนี้บอกว่าจุดประสงค์ของชีวิตนิรันดร์ก็คือการที่เราเองได้รู้จักกับพระเจ้า
And it's to know Jesus Christ.
และได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์
It's to walk with God and to walk with Jesus Christ daily.
คือการที่เราจะได้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ทุกๆวันเลย
Most people,
ผู้คนส่วนมากนะครับ
when they believe that something is the purpose of their life,
เมื่อเขาเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดประสงค์สำหรับชีวิตของ เขา
they pursue that thing with all their heart.
เขาก็จะมุ่งแสวงหาสิ่งนั้นแบบสุดหัวใจไปเลย
And there's nothing wrong with that.
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
Some people think if music is the purpose of their life,
บางคนอาจจะรู้สึกว่าอ๋อดนตรีนี่แหละคือจุดประสงค์ของชีวิตฉันแล้ว
or technology is the purpose of their life,
หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆคือจุดประสงค์ของชีวิตของฉัน
or traveling is the purpose of their life.
หรือว่าการเดินทางคือจุดประสงค์ของชีวิตของ ฉัน
And when they believe that, they pursue those things.
เมื่อเขาเชื่อแบบนั้นนะครับเขาก็จะมุ่งแสวงหาไปทางนั้น
Now, nothing wrong with that.
มันก็ไม่มีอะไรผิดหรอกนะครับ
But you can do all those things.
แต่คุณอาจจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้
But if you don't know God,
แต่ถ้าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณไม่ได้รู้จักพระเจ้า
you will still come to a place of emptiness.
คุณก็จะรู้สึกว่าช่องว่างในหัวใจมันก็ยังคงว่างอยู่
Because the purpose Behind the purposes of your life
เพราะว่าจุดประสงค์ของจุดประสงค์ต่างๆในชีวิตของคุณ
is to know God and walk with Him.
ก็คือการที่เราเนี่ยได้รู้จักกับพระเจ้าและดำเนินชีวิตกับพระองค์
And when we know and walk with Him,
และเมื่อเราได้รู้จักพระองค์ดำเนินชีวิตกับพระองค์
we will not miss out on the other purposes of our lives.
เราก็จะไม่พลาดจุดประสงค์อื่นๆของชีวิตเราด้วย
It's so important for us to be convinced of this truth,
มันก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่เราเองจำเป็นต้องมั่นใจในความจริงนี้
that the daily purpose of my life
ว่าจุดประสงค์ประจำวันในชีวิตของฉัน
is to grow in intimacy with God,
คือการที่ฉันเองต้องรู้จักพระเจ้ามากขึ้นสนิทกับพระองค์มาก ขึ้น
is to walk deeper and closer with Him every single day.
และดำเนินชีวิตกับพระองค์แบบลึกซึ้งเข้าใจกันมากขึ้นทุกๆวัน
I was reading about David this morning,
ในเช้านี้นะคะผมก็ได้อ่านเรื่องราวของดาวิด
and God calls David a man after his own heart.
และพระเจ้าก็เรียกดาวิดว่าเป็นคนที่พระองค์ทรงรักหรือเป็นคนที่อยู่ในใจของพระองค์ตลอด
A man who follows after God's heart.
แล้วก็เป็นคนที่แบบรักพระเจ้า
And I used to think maybe it's because of the things David did.
และผมก็คิดว่าการที่พระเจ้าคิดแบบนี้เป็นเพราะสิ่งต่างๆที่ดาวิดเขาทำหรือเปล่า
Maybe because he slayed Goliath,
เพราะว่าเขาเองสามารถที่จะฆ่าโกลิอัท ได้
or because he could lead the nation of Israel.
หรือว่าเขาสามารถที่จะนำประเทศชาติอิสราเอลได้
I thought it's because of all the accomplishments he had.
ผมคิดว่าเป็นเพราะความสำเร็จต่างๆที่เขาได้ทำลง ไป
But as I was reading the book of Psalms today,
แต่วันนี้นะครับในขณะที่ผมได้อ่านจากหนังสือสดุดี
I realized why God called David a man after God's heart.
ผมก็เลยรู้นะครับว่าทำไมพระเจ้าเรียกดาวิดว่าเป็นคนที่พระองค์รักหรือว่าคนที่เขาเองก็รักพระองค์
It was because
เป็นเพราะว่า
David loved the presence of God.
ดาวิดเองเนี่ยหลงรักการทรงสถิตของพระเจ้า
David pursued knowing God.
แล้วดาวิดเองก็มุ่งแสวงหาในการที่จะรู้จักกับพระเจ้า
David loved to commune with God.
แล้วดาวิดเองก็ชอบแล้วก็รักที่จะสื่อสารพูดคุยกับพระเจ้า
From the very beginning, even when he was a shepherd boy,
ในตอนที่เขายังเป็นเด็กผู้ชายแล้วเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนา
he loved to commune with God.
เขาเองก็ชอบใช้เวลาในการพูดคุยกับ พระเจ้า
He loved to praise and worship God.
เขาชอบที่เขาจะสรรเสริญแล้วก็นมัสการ พระเจ้า
In fact, all the powerful psalms that we read came from during that time.
คุณรู้ไหมคะว่าบทเพลงสดุดีที่มีพลังและมีความหมายมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวิดได้ใช้เวลากับ พระเจ้า
Even after he became a king,
หลังจากที่เขาเองได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ แล้ว
even he had all the fame and the power and the prestige.
เขามีทั้งเหมือนอำนาจนะครับมีความฉลาดหรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง
But his greatest joy was to know God, walk with God, and to be in his presence.
แต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาที่เขาอยากทำอยู่เสมอก็คือการได้รู้จักกับพระเจ้าการได้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์
Because David realized this is the main purpose of our
เพราะดาวิดก็รู้ดีว่านี่คือจุดประสงค์ที่สำคัญสำหรับชีวิตของเขา
I'm not talking about neglecting our job or neglecting the things that we need to do in life.
ผมไม่ได้พูดถึงการที่เราไม่ต้องสนใจเรื่องการทำงานแล้วหรือว่าความรับผิดชอบอื่นๆในชีวิตไม่ต้องทำกันแล้ว
But the powerful thing is this.
แต่สิ่งที่มีพลังตรงนี้ก็ คือ
When you put knowing and walking with God a high priority in your life,
เมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญเรื่องการได้รู้จักกับพระเจ้าสนิทสนมกับพระองค์เดินกับพระองค์เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมาก
because you believe that's the purpose of your life,
เพราะคุณก็เชื่อว่านี่คือจุดประสงค์อย่างหนึ่งสำหรับชีวิตของคุณเหมือน กัน
then you will walk in the purpose of God in other areas of your life for sure.
คุณก็จะเห็นว่าอ้าวตอนนี้ชีวิตของคุณก็ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในจุดประสงค์ด้านอื่นๆที่พระเจ้าเตรียมให้กับคุณด้วย เหมือนกัน
You will know your gifts. You will know your potential.
คุณจะได้รู้ว่าคุณมีของประทานอะไรคุณมีศักยภาพมากขนาด ไหน
You will know your place in life.
แล้วคุณก็จะรู้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงไหนที่ไหนที่พระเจ้าได้จับวางคุณ ไว้
You'll be at the right place doing the right things.
แล้วคุณก็จะได้เห็นชีวิตตัวเองได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
It is so sad that so many people waste their time and waste their talents in all the wrong places.
มันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับที่ผู้คนมากมายเองก็ดำเนินชีวิตโดยการใช้เวลาไปกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งมันไม่ตรงกันกับจุดประสงค์ที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิต เลย
I've heard testimonies even of famous people, those who were famous in the world before.
ผมก็เคยได้ยินคำพยานเกี่ยวกับคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เขาอาจจะมีชื่อเสียงเมื่อก่อนนะ ครับ
People with great talents and success.
คนที่เรียกประสบความสำเร็จมีความสามารถมากเลย
When they came to Jesus Christ,
เมื่อเขาตัดสินใจเชื่อในพระเยซู คริสต์
they found the true purpose of their life.
ตอนนี้เขาเองก็ได้ค้นพบกับจุดประสงค์ที่แท้จริงสำหรับชีวิตของเขา
They didn't have to stop doing what they were doing.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปหยุดหรือว่าเลิกทำในสิ่งที่เขาทำอยู่
But they changed those things and connected those things to the purpose of God.
แต่ตอนนี้เขาเอาสิ่งที่เขาทำหรืองานที่ทำอยู่มาเชื่อมโยงกันกับจุดประสงค์ของ พระเจ้า
And they found great joy, great satisfaction, great impact in that.
และเขาก็พบว่ามันมีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมันมีความสุขมันมีความชื่นชมยินดีในชีวิตของเขามันคือความสำเร็จที่แท้จริง
So remember this,
อย่าลืมนะครับ
the greatest purpose of your life
จุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ
is to know and walk with God.
คือการที่คุณได้รู้จักและก็ดำเนินชีวิตกับ พระเจ้า
You do this,
คุณทำแค่นี้
and other things will fall into its place.
แล้วคุณก็จะเห็นว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตเนี่ยมันก็จะเข้าที่เข้าทางไปเอง
We hope that you will understand and walk in this truth today.
วันนี้เราก็หวังว่าคุณเองจะมีความเข้าใจแล้วก็ดำเนินชีวิตในความจริงนี้นะ ครับ
Well, God bless you. Have a wonderful day. We'll see you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ